ซื้ออ้ายกับน้องครับ บีดจอนเดียก็ว่าอาจารย์บอมประกินซึม
ปั่นชื่อนักมวย
<laughs> กำลังเปรียบ <laughs> กำลังเข้าน้ำอยู่ครับ
กำลังอาบน้ำอยู่
เฮ้ยหนามาหา
ล้างหน้าล้างตาดีๆเด้อ
ท่านผู้ชมพี่
คือออฟฟิศแต่ดังกันครับ ปากน้ำผมเนี่ย จะจอดอยู่ที่ไหน
หงหุนครับอันนี้อัด ไฮโดรลิกครับสามร้อยทากมาเลยครับ
จำรอยหักมาที
อืม
ทางข้างไหนก็บอกเขาไป
ทางใต้คอมเมนต์ครับแต่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้
ส่งจดหมายมาโหลด
อืม
จะก่อนเล่นเบอร์ได้
เพิ่นว่าสูตรใหม่ของทางค่ายครับหางสั้นๆนี่ สิหัวซักบ่คือสิจั่งใดแหละ ตะกี้ยาวกว่านี้หน่อยหาเนาะ
อืมจะกี่เงา
ไม่กลาง ว่าประมาณเมตรห้าสิบหอด เมตรห้าสิบนี่แหล้ว
มีหาชีพทั่วนิ้ว
เท่านิ้ว
มีหาชีพ
ประมาณเมตรสาวเนาะ
บางนี่แหละ มี
เมตร
มีสิบ
เมตรสิบเมตรสาวประมาณหุ่น โอ้
อืมร้านอาบุญ
รีบางนี่ อ้วน บาง
ยังอุดตู้เลย
มันก็สิเวลาเนี่ยว่าดี
คนกำลังมา
บรรยากาศอาบุญครับ
ฝนตกชั่วโมงนึงอยู่
ไอ้หาจุดบั้งไฟอันนี่โซ่เพิ่นแน่นี่จับเอานี่นะ สามเพิ่นนั้น ในเบิ่ง
กับกล้วยจับ
ซึกอ้ายกับน้องไงนะ
พี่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 มอพี่จับมัน
เงินพี่
เอาจับเพิ่นเบิ่งนะฮะ
นี่เอาโฆษณาเนี่ยนี่
นี่โฆษณาครับ
โอ้ตัวใหญ่เลยอ่ะ
บ้างละสิบครับบ้างเนี่ยครับ มีตลอดครับ ข้างสต็อกเต็มนะครับเนี่ย้
โอ
บอย
เอาไปให้พี่เนาะ
เออไปยามาพี่
อันนี้เอามาเนี่ย
นี่ครับบ้างละสิบครับ สนใจหัน อินบอกมาเลยครับหัวหัวคือเขาไว้แต่ฮะเนี่ย หัวหัวห้วย กูว่ากูอุตส่าห์โฆษณา มันก็โลกสาซะฮะเนี่ยโอ้ยหนัว
ตามเลย
อืม
คือคันคอเลยอัน คันคอใช่ป่ะเข้าไว
พี่ไหนพี่
อ๋อ
โอ้
อยากมากดีนะ
เบื้องคอนะ
โหละ
ฮะเบื้องคอนี่คือคัน
โฆษณา
อืมสาโฆษณาท่านผู้ชมมันได้เบิ่งนี่
เข้าไวนะ พอแล้ว ไม่สองเขา
หัวจะว่าคุยกับเรื่องยัง
อย่าลืมค่ะอย่าค่ะนี่มั้ย
ยังบ่ตัดอยู่นี่ ฮะเอาซ้ำไหน นี่เดียวสอง นี่เดียว ผ่ายันไหม
อันไอ้อันอยู่รถอันไอ้บ่บ่แม่มันอันโปร่งใสได้ไปนั่งถ่ายอยู่พุ่นเด้ มันเสียงดังอะนะ ว่าบางอันเกือบซอกเนาะบางอันสอดอันปีอัน โควิดมาใหม่ๆนะอาจารย์บ่ค่อยสอดทั่วนิ้วหั้นเนาะ
มันดังโอ้
ข้าวบ่ได้กินข้อยไปอยู่ซะว่าเป็นวงนำ
ไปให้ไป
หลับตาซอดเลย
ใบอันใบอันยุค่า
เอาอยู่
ฆาตกรรม
เอาแม่บ้านนี่
ไม่ครับหาใบยุค่าไม่
ว่า ซอยใบยูคาไว้หลายๆอันนั้นซุมกงาล่มน่ะ
เออ
สไลด์นำเนาะ นี่บ่เจ้าสมแล้วบ่
นะ
น้ำสไลด์บ่นี่
สไลด์อีก
ไฟน้ำที่กลางค่ะเสียสิเนาะ
เอาออกทางข้างเนี่ยถ้ามันนั่นนั่น
เออเอาอันเอา
สู้มันหยังจังบ่ใหม่
ดึงตัวเอาเนี่ยพี่เอาไปทางบุญ
พี่ๆ เออดึงไปเลย
เอาไปทางบุญ
เออดึงไปทางพู้นเอาคล้องไว้กับอันนั้นน่ะ
เออ มันจะแตกว่ะ
บ่บ่เอาคืนไปคล้องไว้พู้นล่ะ
มองไปกับตัว ตัวนี้เหรอ
เออเออนั่นแหละ
หลังออกมานะ
เออ
ไปไปเอาคืนได้พี่
ย่อต้องหรือต้องตัวเลยใส่ไฟมันนี่
เออ เอาสายไปออก หาที่ต้องไหมเนี่ย
นะแก้ใส่ไฟเอาก่อน เอาเอาเบอร์ไหม
มันมันมันมีตอนกับอันสายสวัสดี นะนะ
อันเอาตัวตะปูนี่เหรอ
กำลังกำลังลิง
นี่ต้องตัวนี้
อืม
เออนี่ต้องแก้ใส่ไฟเอาก่อน
ไม่ซ้ำแล้วบ่หั่น
อุ้ยใส่ไฟก็ไหม้แล้วตัวนี้ก็ได้
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ไว้เด้ไผสิได้สู้ผานขี้เมา
ซึกไอ้น้องไอ้
อืม
ไอ้เบี้ยนี่นั่น ได้ไหม ไปดูได้ไหม อะไรน้ำหายไปดู
ไว้ทางใต้นำอะ อ๋อแม่นบ่กันเนี่ยโอ้ยกูแม่นโลนขนไก่เต้นดองๆอยู่
จะได้ทอสวงไหมจอสวงเสมอจะหอดจะหอดยอดเลยไอ้บี
มันอันนั้นเนาะมันแต่ว่ามันมันก็อ้อมมาตั้งนานเลยเนาะ
หู หูวันหูที่สองไอ้บีดเล็กกันนะ มันเบี้ยวนะ ปีนาไปห้าใช่ไป จอยวนเทบุรี
ก็ลึกกันเวลาวันอันเนี้ย
มันมั่นใจกว่า
เอาซื้อหยังผู้หญิงนี่ไอ้ห่า
นะ
น้องเจ้านี่
ปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
ปุ๊กปิ๊ก
โห หางสั้นๆนะเบิ่งดูเป็นจั่งใด
หัวซักลง
มัดแน่นๆเอาทางอันนี้มันทางกาว่ามันนั่นตึงคักๆก่อนแล้วทางคือเลย เอ้ยเป็นของไอ้บวม
ชิ้นลงนี่เลยแล้วก็เด้ง
หางสั้นๆเนาะ
หางสั่น ป้าก็เหยียบเปียก ย่างไปแล้วมันมุนไปเรื่อยๆนี่เดินว่าไงนะเดินขางเงี้ยน่ะ ย่างจะเปียก จะมันย่างเฮ็ดอย่างย่าง
ผมบอกให้เอาห้างอยู่ห้างนึงอะบ่เอา
มันสั่น
หรืออะไร
ในบ้านนี้ไม่ยังบ่ได้กูบ่ได้ซีเรียส
เอาพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วบัดนี้
นครตาลเนี่ยมึงนี่
ห้างน่ะนะมันพอดีเลยใส่ข้าวของเจ้า
ทีมงานนครตาลสองบังมึงนี่
อืมเอามาทดสอบเบิ่งสนใจโอ้ยฟ้าวขึ้นก็สะครับจังโฆษณา <laughs> การให้โลลิครับบ้างนี่จักเซน
ลูกหางวะเนี่ย
จักเซนนี่สี่สิบห้าบ่
สี่สิบสอง
สี่สิบสองเซนครับ
เอ้ใส่อันมันนะ
เอาไว้สวัสดีฮะเจ้า นะครับเจ้าของเพิ่น
ของมันมันจะล้างล้างบ่เป็น จับเมืองลาว
อืมจับเรื่องหัวรถติ
รถกดเอาไปยังว่าลงไปอยู่
เฝ้าได้อาจารย์บีดเพิ่นลงมาจากห้านก็เด้อ
นี่ดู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 จะจุดบั้งไฟใหญ่แล้วดูก่อน
นะเอาเด้อเอานับ หนึ่ง
โทรศัพท์กัน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโทรศัพท์กันหาบุญทำไง โทรศัพท์กัน
เอาไอ้บีเจ้าจะมาบางทำดีหอยแม่
เอาไปหมดนี่เลย
สาม สองหนึ่งไป
ได้การครับผม
ไปได้ไปได้ไปได้
ไปได้
พูดแล้วจะได้กินข่าวไผ่อะดิ
ไปแล้ว
สองร้อยครับรับประกันครับสองร้อย
สองร้อยบอ
เอากี่เมียมันจะเห็น
สองร้อยครับกำลังเผาครับกำลังเผา
สองร้อยบอดีมีบแล้ว ยังเนาะ นี่นั่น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  กูโอไป
ออกบ่เห็นเนี่ยฮะ
ได้เห็นอยู่ มันเลี่ยมๆดอกฮะดิ โอ้ไล่แท้
โอ้ยตากูลายฮะนี่
สองร้อยอยู่บ่คือ โอ้ไล่แค่นั้นป่ะนี่
ทีละอัน
อุ้ยได้อยู่ร้อยห้าสิบนี่ ได้ได้ งอไล่แท้ป่ะนี่ ห้อยๆวางเรียบร้อย มีวางแล้วนี่ยัง
โอ้ป่าต้องไฟใหญ่เนาะ
นี่ นี่แล้วนี่ เบาอ่ะ
โอ้ควรหมดนะ
เบาเบา มาออดมาทั้งที
เอาเอาเอาคอยทากินเหล้าขาวอยู่นี่
กี้นี่ออกมาทางนี้เลย
เงียบอยู่
รายการรายการ
บ่มันแบบแบบขึ้นมันมันหมุน
ขึ้นฐานครับบ้างต่อไปครับของอาจารย์บอมมากินซึม
อ่ามันหางนี่
มันห่างนี่แก่นจะไหนเนี่ยเด้อ
โอ้ย มาเบิ่งรถมา
เสียงดังโอตัวบาเนาะ
อืมคักเด้
คนจนลูกเด้เนี่ย
จะได้แก้เสื้อดู
แจ็คตัวนี้เหรอ
เออ
โอ้ยไปจุดเอาบัตรไทยดูบัตรไทยตื่น
บ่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 
นี่
ได้ตีกันยังวะ
นิ่มเชือกเบา
ร้อยกว่าพุ่นแหละ
ได้ยุคเลยห้าสิบ
เออร้อยห้าสิบคืนไปแล้วบางยานี่
มึง
มันนั่นอยากงูไปบ่คืนซื้อเนาะมันหลบบ่นั่น
โอ้ไม่จับ
เอาไอ้บีแล้วไปยังก้อยบอม
มาอีกไหม
สุกอโรดในไผ เอาแล้วสิออกมายามไรเด้อบัดนี้
แล้ว ประกอบ มองสุรลินนี่ซื้อมา
เขาถ่ายอยู่หั่นบ่
ถ่ายอยู่ในบ้านก็
บ่ซุ่มลูกเราอยู่หั่นบ่
อยู่พูนอยู่บ้านนาวา
โอ้ยประกอบอยู่พุ่น
เออ
ลองหัวนี่
ไปอีกลูก
ปล่อยมา
พวกเราให้ปีเกอร์
ตรงนี้บ่ดิ
โอ้เกือบเบิดแสง
ชี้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  ชี้ฟ้าพูดว่าทางนั้นเอาหางมาทางอื่นนี่ละ
เกือบเบิดแสง
หัวสไลด์มา
ออกมาก่อน
จุดจุด โอ้คือแตกดูเถอะว่ะ
เนมเนมเนม
เหลือเยอะเลย
พอพอ
อย่าคว้าเลยดิ ป๊าป๊าซื้อให้เราได้สี่สิบบาทเลยนะ ป๊าป๊าซื้อมาเล่นเอง
หันอันซีกหัวไปอันเออมันมาทางเฮานี่จังเห็น
เข้าไปพุ่นมัน
เออ
จุดทีละอัน
สะบัดไปเลยเนาะก็เป็นทางง่ายเลยครับว่า
หางยาวนี่สิขึ้นตรงอยู่ข่อยว่าบางยานี่
ครับอยู่แต่ว่าแต่ว่าเบาอยู่จะได้ปะ
เบาดิ มันออกข้างอะเมื่อกี้มันที่ออกมาทางซ้ายนิดหน่อย เนี่ยเลย
เฮียเลยเฮียเลย
เออนี่เขาตัว
ใครดู
รูปมองอะไรเห็นได้เด้อ ของก๊กลงมาจากกลาง กูจะหน่อยนะ
จะให้บังไฟเอามาคือมา
สวยเป็นตัว
จุดจุด เจ้าของค่ายผู้ต่อไปครับวันนี้ โอ้ย
น่าลูกหนูไม่กลัว
อย่าไปใกล้เด้อ
นี่ออกมาเร็ว
เออไม่ได้กี่ไปหรอ
ติดแล้วฮัน
ไม่ได้แดกกูหรอก
รอบไหนท่าน
ไม่ได้แดก
ต่อเลย เดี๋ยวว่าได้
ถอยถอย
โอ้อันนี้ยักษ์สั้นเนาะอัน
ถอย
นี่สั้น
ไปเผาอย่างมันเนาะมาแก
มามาครับบ้างต่อไปครับบ้างที่สอง
ล้างมือมัน มันก็จะสั่น
จานห้าครับซอส เปล่าเด้อ ดีเด้อ เปล่าเด้อ
มันตรงมีกล่อง
อะไรพี่
มาจาก
เอา
หนึ่ง
สองหนึ่งไป
โอ้ย เรียบร้อยครับ
เป็นไง
จบ
เป็นไง
จบ
จบเกมครับจบเกม
ไปเสียเราไปเลย
โอ้ไอบีดหนีเลย
มันรู้มันรู้นะมันรู้นะ
โอ้เขาขี้เมฆเลย
เกม ปัดสไลด์เนาะ
ลงแล้วลงแล้ว
ใส่
เดี๋ยว
เข้าแล้วนี่เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ย
โอ้กำลังเผาครับเห็นบ่ครับแดงๆพุ่น
อ๋อห้างค่า มันเหลื่อมมันเหลื่อม
ลงเร็วแหละนักหัวซะบ่
เหลื่อมมันหนีบอยู่ได้นะ เตือนที่มาไปหันห้าง
เอาหางขาดตัวหาง
ห้างเลยหันห้างอันนะห้าง ห้างอันนี้บังนี่อันนั้นห้าง
เอาคุยลอยอยู่ได้พูดอ่ะ
ห้างค่าซ้ำเลย บัง
ให้ไปเลยด่าก่อนตอม
โอ้กูตาบ่ดี
โอ้เห็นแล้วนี่
เห็นอยู่บ่เขาขี้เมฆขี้ฟ้าเลยติ
จังว่าเกิดจังว่าเกิดจังว่าเกิดกับพ่อแล้ว
นั่นน่ะ ใครได้มีหลักฐานอยู่เนาะ
มีหลักฐานมา ซื้อไอ้น้อง
ความซื่อความซื่อกับความ